แมนยูหูผึ่ง วินิซิอุส เคยตอบจะไปทีมไหนหากย้ายจากมาดริด ซีดีไซน์สตูดิโอ รับพิมพ์สติกเกอร์ ฉลากสินค้า พี วี ซี กันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่องทางติดต่อที่คอมเมนต์ด้านล่าง แมนยูหูผึ่ง วินิซิอุส เคยตอบจะไปทีมไหนหากย้ายจากมาดริด วินิซิอุส จูเนียร์ กองหน้าทีมเรอัลมาดริด ให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างชัดเจนแล้ว ว่ามีแผนย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรไหนต่อไปหลังตกเป็นข่าวกับแมนยูไนเต็ด สปอร์ต สื่อเมืองกระทิงระบุว่าแมนยูไนเต็ดให้ความสนใจคว้ากองหน้าทีมชาติบราซิลมาแก้ปัญหาในแผงรุก และเชื่อกันว่าราชันชุดขาวพร้อมขายวินิซิอุสเช่นกัน หากผีแดง ยอมจ่ายค่าตัวนักเตะ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ ราว ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ขณะเดียวกันทีมแกร่งของลาลีกาจะนำเงินก้อนดังกล่าวไปล่าตัว คิลิยัน เอ็มบัปเป้ หัวหอกทีมปารีสแซงแชกแมง มาร่วมทีมแทน และน่าจะต้องจ่ายค่าแรงให้สตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ ราว หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท เนื่องจากดาวเตะทีม เปแอสเช สามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัว โดยคาดกันว่าทั้งสองฝ่ายจะเซ็นสัญญากัน ห้า ปี ต่อกรณีที่ถูกโยงกับผีแดง วินิซิอุส เคยให้ความกระจ่างต่อ ฟรอง ฟุตบอล และเลกิฟ สื่อเมืองน้ำหอมเมื่อปีก่อนไปแล้ว ว่าเขาวางแผนเอาไว้อย่างไร หากถึงเวลาต้องไปจากสังเวียนแข้งซานติอาโก เบนาเบล ผมคิดว่าผมจะอยู่ที่นี่ตลอดอาชีพของผม แต่สโมสรแรกในชีวิตของผมคือ ฟลาเมงโก ผมสัญญากับพ่อว่าผมจะย้ายไปที่นั่นสักวัน ผมต้องรักษาสัญญา ดาวยิงแซมบ้าวัย ยี่สิบสาม ปี ซึ่งย้ายจากฟลาเมงโก ต้นสังกัดแรกในชีวิตมาร่วมทีมเรอัลมาดริด เมื่อปี สองพันสิบแปด เอ่ย โดยรวมแล้วผมรักที่นี่ ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีสำหรับครอบครัวของผมเช่นกัน ตอนที่พวกเขาเดินไปตามท้องถนน พวกเขาจำได้ และพวกเขาอวยพรให้เรามีความสุข ผมค้นพบชีวิตใหม่ทีละเล็กทีละน้อยมาดริด ไม่เหมือนที่อื่น ทุกคนทั่วโลกบอกผมอย่างนี้ หนาวนี้เสริมกองหลังไหม เจอเก้นคล็อป อัปเดตแผนเสริมทัพของลิเวอร์พูล เจอเก้นคล็อปนายใหญ่ลิเวอร์พูลเผยถึงแผนจ่ายตลาดในเดือนนี้ของสโมสรออกมาแล้ว หลังสื่อคาดการณ์ว่าหงแดงจะเสริมแผงหลังเพื่อแก้ปัญหานักเตะล้มเจ็บ ลิเวอร์พูลถูกมองว่าจะควักเงินซื้อแบ็คขวา และเซนเตอร์ฮาล์ฟในตลาดหน้าหนาว เพื่อสร้างความอุ่นใจต่อการพยายามคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เนื่องจากทีมจ่าฝูงขาดเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กับโชเอล มาติปที่บาดเจ็บ ต่อกรณีดังกล่าว กุนซือดอยเผย เมื่อ ยี่สิบ มกราคมว่าจะเป็นตลาดที่เงียบกริบของเรดแมชชี เนื่องจากเขามีทั้งคอนเนอร์แบดลีย์กับจาเรลควานซ่า สองดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีที่พร้อมลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีมชุดใหญ่ เรื่องที่ยอดเยี่ยมก็คือผมได้รับมรดกมาจากทีมอะคาเดมี่ พวกเขาเข้ามาซ้อมกับเรา บางคนผมไม่เคยเห็นมาก่อน เรามีเด็กชั้นยอดมากมายคอนเนอร์แบดลีย์กับจาเรลควานซ่าในช่วงปรีซีซั่น พวกเขาแลดูพร้อมลงเล่นคอปเอย คอนเนอร์เจ็บหนัก มันไม่ง่ายที่เขาจะวิ่งและกลับมาได้ เรารอให้เขากลับมา มีคนพูดกันตลอดเวลาว่า คุณต้องซื้อแบ็คขวาเพื่อให้เทรนย้ายไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ คุณต้องซื้อเซนเตอร์ฮาฟ แต่เรามีคอนเนอร์ เรามีจาเรล พวกเขาไม่ใช่ตัวเลือกที่โด่งดัง แต่หากเราซื้อแบ็คขวาหรือเซนเตอร์ฮาฟ เด็กๆก็จะไม่ได้โชว์ฝีเท้า ผมบอกพวกเขาให้รออีกนิด และในที่สุดคอนเนอร์ก็ได้เล่น เพราะผมแฮปปี้ที่จะมอบโอกาสให้เขา ไม่มีดีล นิวคาสเซิลปัดคุยขายคีแรนทิปเปียให้บาเยิร์น นักข่าวดังเผย สาลิกาดง นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ปัดการทาบทามจากบาเยิร์นมิวนิกที่เล็งเซ็นสัญญากับคีแรนทิปเปียเรียบร้อย ถึงแม้ตัวนักเตะกระสันย้ายร่วมทัพเสือใต้ก็ตาม นิวคาสเซิลยูไนเต็ด สโมสรชั้นนำแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ปฏิเสธการทาบทามจากบาเยิร์นมิวนิกที่หวังคว้าตัว คีแรนทิปเปีย แบ็คขวาคนสำคัญ เป็นที่เรียบร้อยตามรายงานจากฟลอเรียนเพเทนแบกผู้สื่อข่าวคนดังลูกหนังเมืองเบียร์ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา เมื่อเร็วๆนี้หลายสื่อรายงานตรงกันว่าบาเยิร์นได้เปิดฉากเจรจากับนิวคาสเซิลเรียบร้อยสำหรับดีลคว้าตัว ทิปเปีย ขณะที่ดาวเตะทีมชาติอังกฤษวัย สามสิบสาม ปี ก็ตอบตกลงที่จะย้ายไปค้าแข้งในถิ่นอาลีอันอารีนาแล้วเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ล่าสุดเพเทนแบกระบุผ่าน X ส่วนตัว โดยอ้างอิงรายงานจากคีส ดาวนี่ ผู้สื่อข่าวสกายสปอร์ต ว่าสาลิกาดงได้ปฏิเสธความพยายามจากเสือใต้เรียบร้อย เพราะไม่อยากเสียแข้งกำลังสำคัญกลางฤดูกาล ทั้งนี้บาเยิร์นมองทิปเปียเป็นตัวเลือกรองในการเสริมทัพตำแหน่งแบ็คขวาต่อจากนอร์ดีมูเคียเล่ของปารีสแซงแชกแมง ปลดแน่นอน บอลชี้พาเรตปลดรอยฮอดสัน และเชื่อว่ามีตัวแทนแล้ว สกายเบตบริษัทรับพนันของอังกฤษยกให้รอยฮอดสันนายใหญ่ทีมคริสตัลพาเลซรั้งเต็งจากผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ลีกที่จะโดนปลดเป็นรายต่อไป หลังเจ้าคุณปู่พาทีมออกไปแพ้อาร์เซนอลอย่างยับเยิน ห้าต่อศูนย์ ในการฟาดแข้งศึกพรีเมียร์ลีกที่สนามเอมิเรตสเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม ฮอดสันถูกมองว่าตกที่นั่งลำบากแล้วเนื่องจากในเกมพ่ายต่อปืนใหญ่ยังไม่มีชิ้นดี เขาถูกแฟนบอลอินทรีผงาดฟ้าโจมตีด้วยความไม่พอใจที่เกมก่อนหน้านี้ในศึก เอฟ เอ คัพนัดกลางสัปดาห์ซึ่งกุนซือวัย เจ็ดสิบหก ปีพาทีมออกไปแพ้ เอเวอร์ตัน หนึ่งต่อศูนย์ เขาขัดใจกองเชียร์ด้วยการเปลี่ยน เอเบเรชี เอเซ่ ดาวเตะคนสำคัญออกช่วงกลางครึ่งหลัง ทั้งๆที่ทีมมีสกอร์ตามหลังทอฟฟี่สีน้ำเงิน ในช่วงท้ายครึ่งแรก กระทั่งล่าสุด หลังเกมแพ้อาร์เซนอล ซึ่งฮอดสันอธิบายหลังเกมว่าถอดเอเซ่ออกจากหน้าที่แล้ว เพื่อปกป้องนักเตะเนื่องจากทีมมีคิวดวลกับอาร์เซนอล ต่ออีกสกายเบสตัดสินใจยกให้นายใหญ่ดีอีเกิลเป็นกุนซือคนต่อไปของพรีเมียร์ลีกที่จะตกเก้าอี้ ขณะเดียวกันเชื่อว่าพาเรตมองหากุนซือคนใหม่เอาไว้แล้ว โดยเล็งไปที่สตีฟคูเปอร์ อดีตผู้จัดการทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยทีมจากเมืองหลวงกำลังศึกษาว่าพวกเขาจำเป็นต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับทีมเจ้าป่า หรือไม่หากเปลี่ยนนายใหญ่คนใหม่ อัตราต่อรองล่าสุดผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ลีกที่จะถูกปลดเป็นรายต่อไปของสกายเบส รอยฮอดสัน หนึ่งต่อสอง แทงสองได้หนึ่ง เอริกเทนฮาก เจ็ดต่อสอง เอ็ดดี้ฮาว สิบสามต่อสอง แวงซองกอมปานี แปดต่อหนึ่ง โทมัส แฟรงค์ ยี่สิบต่อหนึ่ง มาริซิโอ โปเชติโน่ ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ